อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะผอ.
เปลี่ยนดอกไม้เหรอ ดอกเดซี่
ค่ะ
มีความหมายอะไร
แค่คิดว่ามันสวยดี
ไม่อยากยุ่งกับผมขนาดนี้ ถึงได้พูดแค่นี้
สี่บุรุษในหมู่บุปผาเป็นการชมค่ะ
นี่เป็นการเหน็บแนมผมนะ
ทำไมคิดอย่างนั้นคะ
เพราะตอนที่เราจูบกัน คุณคิดว่าผมเอาเปรียบคุณ ก็เลยแอบลบรูปไป
ผอ.คุณพูดแบบนี้เหมือนจะไม่ถูกนะ
อืม
ก่อนอื่น ในเมื่อมันเป็นอุบัติเหตุชายหญิงเท่าเทียมไม่ถือว่าใครถูกเอาเปรียบ อย่างที่สอง ปากสำหรับหมอแล้วเป็นเพียงแค่อวัยวะ ก็เหมือนกับไม่ระวังเอามือไปสัมผัสแหละ สรุปแล้วมันก็เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น ฉันไม่เก็บมาใส่ใจแล้วค่ะ
แค่ริมฝีปาก เหมือนว่าจะเตรียมตัวไว้แล้ว แล้วทำไมต้องแอบลบรูปด้วยล่ะ
ไม่ได้แอบลบ ก็มือมันพลาด
จริงเหรอ ก็ได้ คุณก็อธิบายแล้ว ในเมื่อคุณมือพลาดเลยกู้คืนได้ อยากให้ส่งให้ไหม
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง